ครับคาบนี้นะครับ Kidbright EP สองนะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการพิมพ์ข้อความนะครับ ลงใน ตัวบอร์ด Kidbright นะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ มาตั้งค่านะครับ forever นะครับ ตั้งค่าต่อมานะครับ คือการพิมพ์ชื่อนะครับเป็นเรื่องของ แอล อี ดี นะครับ สิบหกคูณแปด scroll นะครับ แล้วไปเลือกที่ Basic นะครับ เลือก Hello World นะครับ ทำการเปลี่ยนนะครับเป็น my name นะ my name is แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Basic นะครับทำการหน่วงเวลาเขาเอาไว้นะครับ จำนวน สาม นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด scroll ครับ ต่อด้วย Hello World นะครับ และต่อด้วย delay นะครับ แบบนี้ ตรง Hello World เปลี่ยนเป็นชื่อตนเองนะครับ หรืออยากเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ตามข้อมูลที่ท่านสนใจนะครับนำความรู้นี้ไปปรับใช้ได้มากที่สุดนะครับ delay เป็น สาม นะครับ ลองรันดูนะครับ ปึ๊บ my name เห็นไหมครับนราพัท my name นราพัท เห็นไหมครับ มันก็จะมีเวลาของมันนะครับ อ่า ใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube และช่อง TikTok ด้วยนะครับ TikTok ดูลิงก์ใต้คลิปนะครับ ดูลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วไปกดติดตามช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ